โดยสบายดีบันดาท่านครูอาจารย์ทุกๆท่าน พร้อมด้วยบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ หลานมีชื่อว่าท้าวแสนคำมีเจริญสุข อ่า มาจากห้องม หกทับหนึ่ง
สบายดี น้องเองมีชื่อว่านางแตงโม วงพระจันทร์ มาจากห้อง ม ห้าทับหนึ่ง
ซึ่งว่ามื้อนี้พวกหลานทั้งสองแม่นจะได้มาฮ้องเพลงในบทเพลงที่มีชื่อว่า คำว่าครู
ເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ຂໍເຊີນທຸກໆທ່ານຮັບຊົມຮັບຟັງໄດ້ເລີຍ.
ເຫັນເລີຍເນາະ ຄູເນາະ ກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາ
คำว่าครูคือผู้รู้คือผู้ให้ คือผู้สร้างดวงวิญญาณให้สดใส คือผู้นำคือทวนไฟส่องแสงไป สู่จุดหมายบ่หวั่นไหวบ่อ่อนแอ คำว่าครูคือผู้รู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือผู้ให้เสียสละและเพื่อแผ่ คือผู้สอนคือผู้สั่งดังพ่อแม่ เบิ่งดูแลหักจริงแท้เหมือนลูกตน ครูเอ๋ยครูคือผู้พิทักษ์ ครูคือผู้ฮักศิษย์ครูทุกคน สร้างสรรค์ผลงาน สร้างโลกวิญญาณ ศิษย์ครูทุกท่านยิ่งใหญ่มากล้น สร้างชาติของตน ภาระมากล้นครูบ่เกรงกลัว คำว่าครูอยู่ในใจไปเท่าสัว ดินฟ้าเมฆมัวแยกออกเป็นฝุ่นผง ขอจดจำบุญคุณครูบ่ลืมลง อุ้มชูอยู่ทรงครูของเราให้ก้าว เดิน คำว่าครูคือผู้ฮู้คือผู้ให้ คือผู้สร้างดวงวิญญาณให้สดใส คือผู้นำคือทวยไฟส่องแสงไป สู่จุดหมายบ่หวั่นไหวบ่อ่อนแอ คำว่าครูคือผู้ฮู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือผู้ให้เสียสละและเพื่อแผ่ คือผู้สอนคือผู้สั่งดังพ่อแม่ เบิ่งดูแลหักแพงเหมือนลูกตน ครูเอ๋ยครูคือผู้พิทักษ์ ครูคือผู้ฮักศิษย์ครูทุกคน สร้างสรรค์ผลงานสร้างดวงวิญญาณ ศิษย์ครูทุกท่านยิ่งใหญ่มากล้น สร้างสรรค์ของตน ภาระมากล้นครูบ่เกรงกลัว คำว่าครูอยู่ในใจไปเข้าสู่ ดินฟ้าเมฆมัวแยกออกเป็นฝุ่นผง ขอจดจำบุญคุณครูบ่ลืมลง อุ้มสู่ยู่ทรงครูของเราให้ก้าวเดิน ขอจดจำบุญคุณครูบ่ลืมลง อุ้มสู่ยู่ทรงครูของเราให้ก้าวเดิน ขอขอบใจ